สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้นะคะเรามาเล่นเกมกับ bulaboost กันดีกว่า มาเร็วเรามาบอกกติกาก่อน ซึ่งของรางวัลเพื่อนๆคงจะเห็นในเพจของ Facebook แล้วก็ใน Instagram ของ bulaboost ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใน Instagram ของแอร์ก็เอาลงนะคะ เพื่อนๆได้เห็นกันทุกๆคนนะคะ โอเคนะ ก็คือว่าแอร์จะบอกไว้ก่อนนะกติกาก็คือว่าเพื่อนๆอ่ะจะต้องบอกสโลแกนของ bulaboost ภายใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ บอกใน Instagram ไม่ได้บอกในเพจไม่ได้ต้องบอก ภายใต้คลิปนี้ ถ้าคลิปนี้ลงใน Facebook ก็คือสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ใน Facebook แต่ไม่สามารถไปโพสต์หน้าไทม์ไลน์ได้นะคะ เข้าใจนะรู้เรื่องนะ โอเคค่ะ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวกดไปฟังใหม่อีกรอบได้นะคะ โอเค แล้วก็ หลังจากที่เพื่อนๆตอบสโลแกนของ bulaboost ภายใต้คลิปนี้แล้ว เพื่อนๆจะต้องกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ และจะประกาศผลรางวัลวันที่ 13 คือเพื่อนๆไม่สามารถจะเลือกรางวัลได้ว่าอยากได้ลิป LDM นะ อยากได้ MTI นะอะไรเงี้ยเพื่อนๆไม่สามารถจะเลือกได้นะคะ แต่เพื่อนๆก็คือได้ลุ้นนะคะว่าใครเป็นคนได้ 7 รางวัลนี้คือมีแค่ 7 คนเท่านั้นที่ได้นะคะ แอร์จะประกาศผลวันที่ 13 เดือน 3 ปี 56 ก็คือเดือนนี้นะคะ เวลา 4 ทุ่มโอเคนะ ก็คือว่าคลิปอาจจะโหลดช้าหรืออาจจะโหลดเร็ว อาจจะเสร็จก่อน 4 ทุ่มหรือหลัง 4 ทุ่มแต่ยังไงวันที่ 13 เพื่อนๆต้องรอฟังประกาศผลนะคะ เพื่อยืนยันสิทธิ์โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังจากวันที่ 13 2 วันแล้ว เพื่อนๆไม่มาฟังไม่มายืนยันสิทธิ์แอร์ตัดสิทธิ์โอเคนะคะ ตัดสิทธิ์แล้วก็จับผู้โชคดีขึ้นมาใหม่นะคะ โอเค นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูของรางวัลกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีลิป LDM อันนี้แอร์ก็ได้ลงไปใน Instagram ในเพจแล้วนะคะ ว่ามันเป็นลิปที่สวย แล้วก็ใช้ดีมากๆเลย ต่อไปก็คือมีของ bronzer ของ MTI นะคะทำให้หน้าเรียวค่ะ ทำให้หน้าดูมีมิติก็คือว่าเวลาคนปัด bronzer เนี่ยบางคนคิดว่าหน้าเล็กแล้วแบบไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจำเป็นนะ เพราะว่าคือมันเนี่ยราคา 320 คือทุกอย่างแอร์จะไม่แกะราคาออกนะคะ ถ้าเกิดมันมีราคาติดมาแล้วแอร์ก็จะให้ไปอย่างนั้นเลย ก็คือแอร์ได้ซื้อมาจริงๆก็คือนี่เป็นของ MTI นะคะ เป็น bronzer MTI แล้วก็มันสำคัญนะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้หน้าดูมีมิตินะคะ วิธีการปัดก็คือเดี๋ยวจะแอร์ใช้อยู่จริงๆด้วยแอร์จะสาธิตให้ดู เนี่ย bronzer MTI อยู่ไหนละ นี่แอร์ใช้อยู่จริงๆด้วยนะคะ โอเคนะ แล้วก็วิธีการปัดนะคะให้หน้าเรียวคือเขาจะปัดกันตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการ กรอบหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปัดแบบ อย่างเงี้ยกรอบของใบหน้านะคะ เพื่อให้หน้าดูเรียวเล็กแล้วก็ดูมีมิตินะคะ คนหน้าดูมีมิติบางคนแบบไม่ได้สวยแต่ว่าหน้าเขาดูแบบหน้ามองนะคะ ดูแบบตาเป็นตาจมูกเป็นจมูกปากเป็นปากคือดูแล้วแบบรู้ มันดูบอกมันคือมันดูมีมิติโอเคนะอธิบายไม่ถูกบางคนสวยนะ แต่ว่ามันดูกลืนไปหมดเลยอ่ะเลยเคยเห็นใช่ป่ะเคยเป็นใช่ป่ะโอเคประมาณนั้น ต่อไปนะคะหลังจากที่ bronzer MTI แล้วก็จะมีต่างหูของ Forever 21 นะคะ นี่ก็คือซื้อมาจากอเมริกาเลย นี่เป็นต่างหูนะคะ น่ารักมากเลยใส่แล้วทำให้ดูบุคลิกดีมากๆเลย สวย เห็นปะ โอเคนะคะ มีนี่คือชิ้นที่ 3 นะคะ ชิ้นที่ 4 ก็คือเป็น Eyeshadow Palette นะคะ เป็นของ Forever 21 เหมือนกันชิ้นที่ 5 นะคะ ก็คือที่เขียนคิ้วและเขียนขอบตาของ Victoria's Secret อันนี้นะคะ เร็วๆเลยนะ ชิ้นที่ 6 นะคะ ก็คือเป็น V-Talk V-Talk ทำให้ ลดไขมันที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทำให้หน้าดูเรียวเล็กลงนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องฉีดโบท็อกไม่ต้องเจ็บหน้า ไม่ต้องเอาเข็มมาจิ้มหน้านะคะ แค่ใช้ V-Talk ก็สามารถช่วยได้ช่วยในการสลายไขมันนะคะ มันช่วยยกกระชับหน้าด้วยนะคะ โอเค ต่อไปก็เป็นรางวัลชิ้นสุดท้ายคือเป็น tester ขนาดทดลองของ bulaboost นะคะ เป็น Celluminate Laser นะคะ ก็คือเป็น overnight bright mask นะคะ เนี่ยเป็นขนาด tester ให้เพื่อนเอาไปลองใช้กันนะคะ โอเค คือของรางวัลมีทั้งหมด 7 ชิ้นแค่นี้นะคะ ถ้าคนไหนฟังไม่ทันก็กลับไปฟังอีกรอบนะคะ เพราะว่าไอจะบอกตรงว่าคลิปนี้ไออัดมา 5 รอบได้แล้วนะคะ คือ รอบแรกก็คือมีคนโทรเข้ามารอบ2มีโทรเข้ารอบ3ก็มีคนโทรเข้ามันก็เลยรอบอัดรอบ4ก็ปิดสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็อัดอยู่ดีคลิปมันก็ลบไปเฉยเลย ก็งงเหมือนกันไม่รู้ทำไม ก็ไม่เข้าใจงง ไออยากจะบอกว่าไอเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าที่เคยใช้อ่ะคือไอแบบใช้ดีจริงๆนะ เพราะว่าตอนที่แอนนาแพ้อะตอนที่แอนนาแพ้คือแอร์หายกับไอ้นี่จริงๆ คือแบบสามารถไปถามเพื่อนได้เลยแบบไป add ไปคุยกับต่ายได้เลยต่ายในอินสตาแกรมเพื่อนหลายคนคงจะรู้จักใช่ไหมคะ คือเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เลยอ่ะ คือแบบแอร์หายกับมาร์คแล้วก็ไฮยาคอลลาเจนจริงๆ คือมันสามารถช่วยฟื้นฟูหน้าแอร์ให้กลับมาสภาพปกติได้เลยอ่ะ ถ้าเกิดเห็นรูปแอร์ตอนที่แพ้จะตกใจกันทุกคนเลยแหละ แอร์แพ้จริงๆแล้วแอร์คิดว่าแอร์คงจะไม่หายแล้วแหละแบบ เข้าใจว่าแบบเราทำแบรนด์ครีมอยู่แล้วอยู่ดีหน้าเราไปเป็นอย่างนั้นอ่ะแบบชีวิตตกอับอ่ะ แล้วแบบอะไรวะอะไรเงี้ยรู้สึกแย่มากเลยแบบก็เลยแบบเนี่ยเพื่อนบอกว่าเนี่ยทำไมทำมาร์กแล้วทำไมไม่ใช่มาร์กของตัวเองล่ะไปหายาอื่นๆมาทาไหมคือมองข้ามสิ่งตัวเองมีอยู่อ่ะ ก็อะไรเงี้ยก็พอมาทา3 วันก็เริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้นแบบเม็ดเม็ดแบบมันยุบลงอะไรอย่างเงี้ยมันแห้งลงก็แบบทาทาจนมันหายอ่ะคือนี่เรื่องจริงนะรับประกันแบบเพื่อนอยู่ด้วยแล้วเพราะตอนนั้นแบงค์ไม่อยู่ไงแบงค์กลับต่างจังหวัดใช่ไหม โอเคจะบอกแค่นี้แหละ โอเคเพื่อนอยากจะเล่นเกมกันนะคะบอกสโลแกนกดไลค์คลิปนี้แชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ประกาศผลวันที่ 13 โอเคนะคะ ไปละเดี๋ยวคลิปอัดด้วย